สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับนนท์ ชานนท์ ลำเพลิน Official ครับนะครับพบพ้อกันตอน นะพี่น้องนะครับ เช้าๆบ่เช้าปานใด 2-3 โมงเช้าครับพี่น้องครับวันนี้ นะครับพาพี่น้องมาชมนะครับ เวทีหลังจากที่เราเปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับ แต่ที่นี่ เขาจะกำลังจะเตรียมพร้อมเดินทางครับพี่น้องครับกำลังจะเตรียมพร้อมเดินทาง นะครับวันที่ 27 นะครับเจอกันที่ขอนแก่นนะพี่น้องเนาะ นี่ครับพี่น้องตอนนี้เราพร้อมแล้วพร้อมแล้วกำลัง ทีมงานของเราก็กำลัง ตั้งเวทีครับตอนนี้ครับ ตั้งเวทีหมางไฟ กำลังเก็บเวทีครับพี่น้อง อันนี้เป็นรถเครื่องรถไฟนะรถเครื่องไฟ รถเครื่องไฟ บรรยากาศ เมื่อเช้า 3 โมงพี่น้องแดดแล้ว พวกนี้ครับ นี่ ถ้าพี่น้องเบิ่งทางนี้แหละครับพี่น้องมันเข้าไปบ่ได้มันมีแต่น้ำ เพราะว่ามันฝนตกนะครับ มีแต่น้ำน้ำหลาย เต็มหน้าเวทีอยู่พี่น้อง พร้อมที่จะ ย้ายแล้วนะครับ คาราวานสาวน้อยเพชรบ้านแพง ย่างไปได้บ่หยองย่างเบิ่ง พ่อหมุนเข้าไปได้บ่ ได้อยู่ครับได้อยู่ เป็นจั่งใดแน่น้อพี่น้องครับเปิดฤดูกาลไปแล้วนะครับ ที่ แผนกเวทีแผนกไฟเขากำลัง เก็บ บรรยากาศการ รื้อเวทีนะครับเพื่อที่ย้าย ไป พู้นล่ะพี่น้องทางขอนแก่นเรานะครับ น้ำหลายคักครับ จื้นเบิดพี่น้องเอ้ยหน้าเวที แต่ว่าพี่น้องเราก็สู้คักเดะมื้อนั้นวันที่24มื้อเปิดฤดูกาล ลมก็ลมพี่น้องเอ้ยมื้อนั้นลมยามมื้อแลงนะครับกางเต็นท์ไว้นี่เต็นท์ตีลังกา นี่คือหลังเวทีครับ หลังเวทีก็สิโล่งเด้จักหน่อยแต่ว่ามีเต็นท์ชุดอยู่ทางพู้นอยู่ครับเต็นท์เพิ่นบ่ทันเก็บ พาพี่น้องเบิ่งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังพร้อมเนาะ สิวินจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะนนยาง แบบทีมงาน หลายครับ รถ เครื่องปั่นไฟเด้อพี่น้อง เต็นท์ชุดเต็นท์ ฝนนะพี่น้องเนาะ ร้อนนะครับเข้าร่มก่อนร้อน นะครับ โอ้ใหญ่คักเลยพี่น้อง น่าจะเสร็จวันนี้แหละครับตอน น่าจะเสร็จมื้อนี้ แลงๆครับ น่าจะเสร็จมื้อนี้แลงๆเพราะว่า อุปกรณ์แต่ละอย่างมันก็ ต้องค่อยๆเฮ็ดเนาะครับเพราะว่าจอพวกจอพวกหยังนี่มันก็ เฮ็ดแรงบ่ได้พี่น้องต้องค่อยๆเอาลงครับมันก็สิช้าจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าสิ่งของแต่ละอันนี่คือมีแต่ราคาสูงๆเท่านั้น เพราะปีนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราเล่นจอ เยอะมากครับ จอเยอะเยอะเลยคือว่าเป็นทั้งหลังที่เป็น ฉากนะคือเป็นจอเกือบทั้งหมดนะครับ ให้ว่า 90% ครับพี่น้องจอ 90% เลย จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจเด้อครับ กับฤดูกาลนี้ครับ ปี 67 68 นี่แหละพี่น้องครับ แล้วก็เป็นฤดูกาลแรกของนนท์นะครับป๊าดพี่น้อง สะออนเวทีหลายสะออนเวทีไฟแสงสีเสียงแต่ว่าวันเปิดฤดูกาลก็ เต็มที่ครับ ถือว่าทำเต็มที่เพราะว่ามันก็มีฝนนะครับก็มีฝน ฝนรินอยู่ตลอดเวลาครับพี่น้องครับ ก็คือชุดพวกอะไรก็คือเปียก แต่ว่าน้องๆหรือว่าทีมงานเราก็พี่ๆน้องๆทีมงานเราก็สู้เต็มที่ครับ เพื่อผลงานนะครับให้พี่น้องเราได้รับชม นะครับ ได้ยินบอสว่า คนที่ซื้อกลุ่มปิดนะครับพี่น้องสิได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งเต็มรูปแบบนะครับในไม่รู้ว่าวันไหนนะครับเดี๋ยวบอสจะแจ้งอีกทีหนึ่ง นะครับ ได้เบิ่งอีกแท้แน่นอนได้เต็มรูปแบบนะครับ ถือว่าพิเศษเด้อครับผู้ใดเข้ากลุ่มปิดรอบ มื้อเปิดฤดูกาลว่าหั้น พิเศษผู้ใดเข้ากลุ่มปิด สิได้เบิ่งอีกรอบหนึ่งว่าซั้นบอสเพิ่นว่า ถือว่าพิเศษมากๆนี่ครับจอครับ ตอนนี้คือเพิ่นกำลังเอาจอลง มันก็สิเอาลงยากจักหน่อยพี่น้องเรา ครับเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แบบเรา บายแรงบ่ได้แหมครับต้องค่อยๆเฮ็ด ต้องค่อยๆเฮ็ดค่อยๆบายพี่น้อง มันก็สิค่อยขนค่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ นี่คือบรรยากาศ เก็บเวทีเพื่อจะย้ายไปทำการแสดงนะครับ พ้อกันที่ขอนแก่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับพ้อกันอยู่ขอนแก่น นี่มุมไกลมุมไกล พี่น้องทางขอนแก่นพ้อกันเด้อนะครับวันที่27นะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับขอบพระคุณที่รับชมนะครับพี่น้อง นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ นะครับพาพี่น้องมาชมนะครับ เวทีนะครับ กับ การเก็บเวทีหรือว่าพร้อมที่จะย้ายไปงานหน้าวันที่27นะครับพ้อกันอยู่ขอนแก่นพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับคลิปนี้ครับ ฝากติดตามด้วยพี่น้องเด้อฝากกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเด้อนะครับเด้อ นะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ